สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่อง PRESSO VLOG นะครับ วันนี้จะพามาตัดกล้วยที่บ้านยายกัน ไปดูกันเลย เจอแล้วนะครับหนึ่งเครือ เดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลัง ไล่ดูกล้วยก่อน ก็เดินไปครับ มีต้นกล้วยหลายต้นมากเลย เราเคยลองเตะต้นกล้วยแล้วนะเพื่อนๆ แข็งมากเลย ไม่เหมือนในคลิปที่เราเคยดูเลย อีกเครือหนึ่งหายไปไหนนะ หรือว่าอยากจะเล่นซ่อนแอบ เดินมาหลายก้าวแล้วนะ ยังไม่เจออีกเลย เฮ้ยตรงนู้นเหมือนจะมีมีไหมอ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะเพื่อนๆ และเราก็เจอข้างบนอีกแล้ว และเราก็เดินไปดูอีก น่าจะมีเครือหนึ่งซ่อนอยู่ บ้านยายเรามีกล้วยเยอะจริงๆอะทุกคน นอกจากกล้วยก็มีมะม่วงนี่แหละ มีมะม่วงกับกล้วย แค่นี้เอง ตรงนี้ก็เหมือนจะมีทุกคน เจออีกแล้ว เท่าไหร่กันละเนี่ย กล้วยบ้านยายมีนับไม่ถ้วนเลย เดี๋ยวเราพาไปเดินขอบบ่อนะ เผื่อข้างในจะเจอบ้าง นั่นไงเจอข้างบนอีกสองเครือ มีจริงๆด้วย เดินขอบบ่อต้องระวังนะ ใบกล้วยมันลื่น เดี๋ยวหล่นน้ำไป เดี๋ยวโดนปลาตอด ต้นเป้าหมายเรามาแล้ว แก่เกินจนล้มเลย เหมือนเจ้าแมวจะเรียกเราเข้าไปดูข้างใน ลองเข้าไปดูดีกว่า นั่นไงเจ้าแมวก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เจอตั้งสามเครือเลย เครือนี้มันแอบอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อย เราเคยสงสัยว่าทำไมกล้วยบ้านเราสมบูรณ์จัง พ่อเราบอกว่ามันอยู่ใกล้น้ำมันก็เลยสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะมาตัดแบบจริงจังกันเลยนะทุกคน พ่อเราเข้าชาร์จและเป็นหน่วยกล้าตายคนแรก ฟันไปหลายฉับ ฉับที่ห้ามีดหลุดเลยค่ะเพื่อนๆ ฮ่า ดีนะเตรียมมีดสำรองมา พ่อเรานี่เตรียมพร้อมจริงๆ เราตกใจนึกว่าอะไร ที่แท้แมวเดินผ่านนี่เอง โอ้โห เครือใหญ่มากเพื่อนๆ จะซูมให้ดูชัดๆนะครับ ถึงตาเราแล้วเราขอพ่อตัดกล้วยเองบ้าง การใช้ของมีคมต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองเท่าเท่านั้นนะครับ เราห้ามเล่นของมีคมโดยที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่เด็ดขาด ต้องมีสติกับตัวเองนะเพื่อนๆ ที่เราทำอย่างนี้ได้เพราะพ่อเราดูแลอยู่ข้างๆ ตัดกล้วยนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะเพื่อนๆ มันหนักมากหนักยิ่งกว่าดัมเบลอีก หล่นตุ๊บมาเลยมือเราแทบหัก ได้มาแล้วครับสองเครือจุกๆ ฝีมือพ่อหนึ่งเครือ ฝีมือเราหนึ่งเครือ ก้านใบตองเอามาทำเป็นปืนกั้นกล้วยได้นะเพื่อนๆ กล้วยนี่ประโยชน์ครบครันจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย